โอเคพร้อมเลย
มาข้ารวมเปลเนื้อที่ว่าไอ้กูเล่นนะ
นี่
กูเล่นเดียวมากไปละ
เราจะมาพับเรือดูนะ
นอน
แบบนี้
เบแย่เบเย่
นี่ก็พับสามเหลี่ยมครับ
ตึงนานุ่นไม่เล่นกันไปยิบ
ก็พับ ด้านหนึ่งก็พลิกมา
อันว่าไปจบ
พับขึ้นเท่ากันนะครับ
อีกใจมากกับรถฟ้านไปฟ้านมาดึงดู เออ
ก็ทำแบบ
อืม นอนหาแบบนี้เลยนี่ แต่กูไม่เอา
พับ
กูไม่เอาเล่นเลย
แบบนี้ ก็พับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
เออถึงมันจะใส่ใจเดียว
แบบนี้
แต่ว่าไอ้นี่เดินนี่นอนหนูว่าตุ้ง รวมเปล
พับแบบนี้ครับ
อืม
พับแบบนี้
ให้มันดีน้องหัวหมายรู้ไม่รู้ จักที่ดับปลือ
พับแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ไปเรื่อยๆก็แค่นี้ก็จะได้เป็นเรือหนึ่งอันแล้ว
ท่านก็นอนแกล้งไปเนี่ย
แค่นี้ก็จะได้แล้ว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 
ไม่เล็กนะ
ได้แล้ว
ไม่เล็กเลยพี่เต๋าเบอร์
ได้แล้ว
มันไม่เล็กดูเล็กแต่มันไม่ไกลไหม
แค่นี้ก็จะได้เรือ เล็ก
นี่มาคว้าแต่ทีนี้
อ่ายุคไทยหนังว้าวเลย
กลางคืนมือเราไหม
ยุคยังเล้งอะไรหัวเล้ง
ที่การนี้ยิ่งแกเบียร์
โอเคมาพับ
ตรงนี้ตัวนึง
มาพับ
ซึ่งตรงนี้ตัว
แบบนี้ไง
ซึ่งป้าตังเนี่ยซึ่งลากไปห้องเย็นซึ่งไอเนี่ยไปนอนอยู่ตรงนู้นที่มุมเนี่ยนี่
โอเคครับก็จะฉีกกระดาษ ครับ ฉีกกระดาษนะครับ
ไม่แต่เด็กรู้สักบายหรือมันไม่อยู่บางรู้
ฉีกจุกเลย จุกเห็นไหม
มา
เห็นไหมเห็นไหม
นี่เก็บกาเทมั้งอะมากเลยรับกันเลยนะ
โอเคนะ อย่าท้ายนะ ก็พับครึ่งแบบนี้
บ่เบียร์เจอไอ้อันเจอ น้ำยา
ก่อน
น้ำยาเจ็บ มันอยู่มันอยู่ที่มันนอนที่มันเคยนอนแต่เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เย็นนะเย็นพื้นนะ
เปิดออก ก็ พลิก กลับด้านมา
ทางไหนเย็นนี่ถึงทางนอกดูพื้นที่ไม่เย็นเราเหยียบมันแต่มันยังนอนได้แต่ว่ามันนอนเหมือนนู่นไม่ดีว่า
ก็พับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้
เออถึงว่าลุงว่าพี่ออกมายิกเลยตีเดินตีที่กลึงแกแกไปพี่ออกมาถึงมันดูดดูดมาถึงไอ้ก็งึ้งขึ้นเปล
นะครับ มันจะ ว่า ผมพับตรงนี้เนี่ย ตรงกับด้านครับ
ถึงก็งึ้งขึ้นนู่ และคืนนุ่งถึงมานอนมันนู่
จะจะพับตรงด้าน
เนี่ยได้ยันถึงไอ้ปลอดนอนอยู่ตรงนู้นเบียดปากตูนเลือดเต็มมั้งไอ้ปลอด
จึง
นอนเบียดปากตูที่พื้น
แล้วก็แบบพับตรง
มันไปนอนแกเล่าไว้ถ้าอุ่นนะ ต้องเรานอนตรงนี้ไงบ้าง
ตรง พับเหมือนเดิม เข้าแบบนี้
อันตอนนู้นได้ผมมันตายถึงวิญญาณมันเดินเดินเนี่ยตามเรือนกู
แล้ว
เออ
ก็จะ
เออแต่แก๊กแก๊กแก๊ก
พับ หัวลงแบบนี้
มันมานอนมาดู ถึงมาอย่างคิดแรงไปเดียว
แล้วก็พับครึ่ง นี้นะครับ พับแบบนี้ ครับก็ ก็จะพับเหมือนกัน พับให้มามุมนี้ ครับ พับทั้งสองด้านเลยนะ ก็จะเสร็จแล้วและ ได้แล้ว ได้แล้ว